สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปต่อแนวทางรัฐบาลไทยล่างเด้อค่ะเด้อ มาท่านผู้ชมไผสิขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันกับแอดมินหนูน้อย มาท่านผู้ชม มาเบิ่งแนวทางท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยแนวทางล่างกำลังเข้มข้นท่านผู้ชม ตามต่อถึงบทสรุป เอาท่านผู้ชมมื้อนี้ สรุป รัฐบาลไทยล่างเลยเด้อค่ะเด้อ มีหลายท่านเพิ่นอยากได้สูตรนี้เนาะค่ะเนาะสูตรหนึ่ง สอง สามนี่มาจากไหนเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินสิ เฮ็ดให้เบิ่งนำมันมีอยู่คลิปหนึ่งท่านผู้ชมอ่า แอดมินได้บอกไปแล้ว สูตรหนึ่ง สอง สามนี่ว่างก่อนสูตรนี่ท่านผู้ชมว่างก่อนสูตรอ่าหลักสิบเนี่ยท่านผู้ชมวางก่อนสูตรหลักสิบ ท่านผู้ชม ถ้าบ่เห็น เอ้ามาเบิ่งคลิปนี้ท่านผู้ชม เห็นอยากได้หลายคนหลายท่านอยู่นะคะเนาะมาเบิ่งในคลิปนี้ท่านผู้ชม บัดที่นี่ท่านผู้ชมแอดมินก็เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับที่เขามาคอมเมนต์รับชมกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแล้วท่านผู้ชมดูแล้ว ไม่มีสูตรใดผิดนะคะ ไม่มีสูตรใดผิดท่านผู้ชม ที่แอดมิน ว่า งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่หลักสิบล่างเนี่ยท่านผู้ชม แอดมินได้แปดศูนย์หนึ่งเนาะ แอดมินว่าเฮ็ดจังได้กับบวกผิดบวกจังได้กับบวกผิดบวกผิดเพราะว่าหยังเพราะว่าไปบวกเลขท้ายหมุนสองครั้งนะไปเอาห้าเก้าหนึ่งมาบวกจริงๆแล้วไม่ใช่ห้าเก้าหนึ่งจริงๆแล้วเป็นห้าสี่สี่เนาะค่ะเนาะเราจะเอาเลขท้ายหมุนครั้งที่สอง ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เฮาคำนวณงวดหนึ่งกุมภาพันธ์เพื่อจะมาออกของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ งวดต่อมาเราก็เอางวดสิบหกกุมภาพันธ์นี่มาคำนวณเพื่อจะให้ออกหนึ่งมีนาคมท่านผู้ชมเข้าใจเนาะค่ะเนาะอีพ่ออีแม่เข้าใจบ่หลายท่านก็ว่าว่างมาเป็นตัวหลดหน้าจับคู่ลงมาเลยบางท่านเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นก็อยากเห็นว่าสูตรมาจากไสแอดมินเลขมาจากไสเป็นไปจังใดเป็นมาจังใดเนาะค่ะเนาะเอา ในคลิปนี้ท่านผู้ชม อ่าให้สูตรนำท่านผู้ชมก็สิได้รู้ว่าแนวทางมาจากไสเป็น ความเป็นไปเป็นมามาจากไสเนาะค่ะเนาะเอาสรุปแล้วสองสูตรเนี่ยท่านผู้ชมหลักหน่วยและสิบเนี่ย สี่งวดติด ไม่มีสูตรไหนผิดเด้อค่ะเด้อไม่มีสูตรไหนผิดแอดมินเฮ็ดผิดเองท่านผู้ชม สูตรที่แอดมินบวกได้เจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยก็ไม่ผิดนะคะไม่มีสูตรไหนผิดเอาท่านผู้ชมมาเบิง มาเบิงสูตรกันก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะสรุปให้เลย เน้นสองคู่ เน้นๆเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยเน้นให้คนงบหน่อยสองคู่ท่านผู้ชมจริงๆแล้วมันก็ได้แค่สองคู่เบิ่งคักแล้วท่านผู้ชมเห็นใต้คอมเมนต์บางคนหลายท่านเพิ่นก็มักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดมินมาสรุปให้เลยนะคะเนาะ ล่างรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายน จัดให้เน้นๆตรงๆสองคู่ไปเลย อัดได้อัดเลยเด้อค่ะเด้อมีที่มาที่ไป สิ ถึกใจดนใจ พิษใจไผแน่มาเบิงกันเลยเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนจะไปเบิงสองคู่เน้น มาเบิงสูตรแต่ละสูตรก่อนเด้อค่ะเด้อสรุปแล้วไม่มีสูตรใดผิดนะคะ อ่านี่ท่านผู้ชมแอดมินเฮ็ดมาร่วมกัน สิบล่างหน่วยล่าง ยกออกจากสองกระดาษแผ่นนี้ล่ะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ สิบล่างหน่วยล่าง หนึ่งกุมภาสิบหกกุมภาหนึ่งมีนาสิบหกมีนา ทั้งสองสูตร สี่งวดซ้อนยังไม่มีสูตรไหนผิดนะคะท่านใดที่เฮ็ดสูตรไปแล้วก็ ไปไล่ขึ้นเฮ็ดเบิงท่านผู้ชมสูตรหน่วยล่างเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ปีพศหกสิบหก ไปทั้งสิบและหน่วยเด้อค่ะเด้อไปทั้งสิบและหน่วยท่านผู้ชมเฮาจะบ่เว้าถึง งวดที่ผ่านมาปีหกสิบหกเนาะค่ะเนาะเฮาจะมาเบิ่งปีหกสิบเจ็ดเลยท่านผู้ชม อ่าหนึ่งกุมภาสิบหกกุมภาหนึ่งมีนาสิบหกมีนานี่ท่านผู้ชม อยู่หลักหน่วยทั้งหมดนะคะอยู่หลักหน่วยทั้งหมด ท่านผู้ชมแล้วก็สิบล่างเนี่ยสิบล่างค่อนข้างแม่นนะคะค่อนข้างแม่นมากๆสิบล่างเนี่ย ทั้งปีหกสิบหกและหกสิบเจ็ด อ่าเดินยาวมากเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขทุกแนวทางเด้อท่านผู้ชมมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้ทุกเมื่อเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือ คำนวณย้อนหลังนะคะคำนวณย้อนหลังท่านผู้ชม ถืกหมดแต่ว่าเดินหน้าสิถืกบ่บ่รู้คือกันเด้อท่านผู้ชม เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมทุกอย่างก็คือแนวทางนะคะแอดมินไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะแค่มาคำนวณให้ดูว่าแนวทางเป็นไปมายังไงเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเข้ามาแล้วค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มักกะจัดขัดกะพานเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่ขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันกับแอดมินหนูน้อย งวดนี้มาเด้อค่ะเด้อ มาเบิงเนาะค่ะเนาะ สูตรเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ย ใครยังงงอยู่นะคะใครยังงงอยู่เดี๋ยวแอดมินซีบอกเด้อค่ะเด้อมาดูสูตรเจ็ดเก้าศูนย์ก่อนท่านผู้ชมสูตรเจ็ดเก้าศูนย์มาจากไหนเนาะค่ะเนาะสูตรเจ็ดเก้าศูนย์นี้ก็คือหลักสิบล่างนะคะเดินยาวมากเป็นปีๆเลยนะคะ สูตร หลักสิบล่างเนี่ยนี่เด้อท่านผู้ชมมาเบิ้งบัตรที่เนี่ยเลขที่ออกงวด วันที่สิบหกอ่ามีนาคมเนี่ยเราเอามาบวกกันนะคะท่านผู้ชมเบิ้ง อ่า ข้างใต้สีแดงที่แอดมินขีดเด้อค่ะเด้อ เก้าเก้าเจ็ดหกสองหกเราเอาเก้าเก้าเจ็ด สามตัวข้างหน้าเนี่ย ของรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกันนะคะ แล้วก็เอาเลขล่างเลขท้ายล่าง หลักหน่วยมาบวก เลขท้ายครั้งที่สอง เลขหมุนนะท่านผู้ชมเลขหมุนเลขท้ายครั้งที่สองคือสามสองเก้าแม่นบ่ เอาเก้านะคะแอดมินกะว่าบอกชัดอยู่หน้าท่านผู้ชมในคลิปนะ อ่ากันยังว่าแอดมินบวกผิดแอดมินบวกผิดไม่ใช่นะคะแอดมินไม่ได้บวกผิดเด้อค่ะเด้อไม่มีสูตรไหนผิดนะคะดูดีๆเด้อค่ะเด้อ ที่นี่ท่านผู้ชมที่นี่มาเบิง เก้าบวกเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเก้าบวกเจ็ด บวกแปด ดูดีๆนะคะบวกแปดบวกแปด บวกเก้าบวกเก้า บวกห้ามาจากไหนห้ามาจากไหนห้าคงที่ห้าอยู่ในใจเด้อท่านผู้ชมห้าอยู่ในใจก็คือห้าคงที่ เอามาบวกกัน นะคะมาบวกกัน ได้สี่สิบเจ็ดได้สี่สิบเจ็ดเราได้เลขเด่นแล้วนะคะสี่สิบเจ็ดเนี่ยเราจะเอาตัวไหนเราเอาตัวท้ายเลขสี่เนี่ย ตัดทิมท่านผู้ชมเลขสี่นี้ตัดทิ้งนะคะเอา พอสิเข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะ บวกห้าคงที่ห้าอยู่ในใจนะคะทุกครั้งทุกรอบที่ทุกท่านเอาไปบวกไปทำสูตรนะคะ บวกห้าคงที่ ฟังแอดมินดีๆนะคะเด้อได้เจ็ดเราได้เลขเด่นเจ็ดแล้วนะคะ ยกลงมาเลยเพราะว่าสุดกระดาษแล้วท่านผู้ชมเอาเจ็ดลงมาไว้เป็นเลขเด่นข้างล่าง ได้เจ็ดเราก็เขียนเจ็ดลงไปเจ็ดบวกสองคงที่สองคงที่เอามาจากไหนสองคงที่เอามาจากในใจเด้อค่ะเด้อ สองคงที่เอามาจากในใจบวกสองคงที่ตลอดนะท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าคงที่ป่ะคงที่เราจะบวกงวดไหนเราก็ มีห้ามีสองมีหนึ่งนี่คงที่ตลอดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเลขอ่าเลขรางวัลเนี่ยเราจะเปลี่ยนไป ตามทุกๆงวดที่เขาหมุนนะคะเลขข้างบนข้างล่างเนี่ยแล้วก็สามตัวนี่คำว่าคงที่เราต้องมีตลอดที่เราไปคำนวณอ่ะรอบต่อไปเด้อค่ะเด้อเจ็ดบวกสองคงที่คงที่เอามาจากในใจนะคะคงที่เจ็ดบวกสองได้เก้า เจ็ด แปด เก้านับไปได้เก้าแล้วก็ได้เลขเด่นเลขเก้าแล้วนะคะเลขศูนย์นี่เรามาจากไหนเก้าบวกหนึ่งคงที่ เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบเราเอาตัวท้ายเด้อค่ะเด้อตัวไหนที่มันอยู่ข้างหน้าก็ตัดทิ้งไปเราเอาตัวท้ายมาเป็นเลขเด่นเท่ากับเราได้หลัก สิบล่างเจ็ดเก้าศูนย์สูตรนี้เดินยาวเด้อท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะแม่นยำมากเลยนะคะสูตรหลักสิบล่างเนี่ย เดินยาวมากมาเป็นปีๆแล้ว อ่าท่านใดที่ ทำเป็นอยู่ เพิ่นมองแป๊บเดียวเพิ่นกับเบิ่งเป็นแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่น เบิ่งแล้วสูตรกินยาพาราเนาะแอดมินก็เห็นใต้คอมเมนต์อยู่เด้อค่ะเด้อ สูตรกินยาพาราคุณพ่อก็ค่อยๆเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็รอเบิ่งกับแอดมินหนูหน่อยเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูหน่อยสิบวกสิลบสิคูณสิหารให้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือหลักสิบนะคะเอ้า เข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะไม่มีสูตรใดผิดเด้อค่ะเด้อเบิ่งดีๆเอาแคปหน้าจอไปบวกเบิ่งก็ได้ เก้าบวกห้าคงที่ห้าเอามาจากไหนในนี้ไม่มีห้า อ่าห้าคงที่เด้อค่ะเด้อห้าคงที่บวกห้าคงที่เจ็ดแล้วก็ได้เจ็ดอย่าลืมบวกสองคงที่ด้วยนะคะบวกเจ็ดบวกสองคงที่เจ็ดแปดเก้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้ศูนย์ เลขเด่นเจ็ดเก้าศูนย์ สามตัวนี้ก็ค่อนข้างแม่นเด้อค่ะเด้อหลักสิบล่างอ่ะท่านผู้ชมเดินยาวมากเลขเด่นเนี่ยท่านผู้ชมถ้าสามตัวเนี่ยเลขเด่น มันจะค่อนข้างแม่นยำนะคะ จะเดินยาวมากเลย ต่อมาสูตรที่ทุกคนอยากได้นะคะเนาะสูตรที่ทุกคนอยากได้บัตรที่นี่ท่านผู้ชม ก็คือสูตรนี้หนึ่ง สอง สามนี่หลักหน่วยล่างเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างเนี่ยหนึ่ง สอง สามได้มาจากไหน นี่เด้อท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามได้มาจากไหนแค่อธิบายกับเบิดเวลาหลายเราเด้อท่านผู้ชม อ่าสูตรหลัก หน่วยล่างคลิปนี้จะเป็นแนวทางล่างทั้งหมดเด้อท่านผู้ชมอ่าบนยังไม่สรุปนะคะคลิปนี้จะสรุปล่างให้เลย อ่า เนี่ยท่านผู้ชม สูตรหลักหน่วยล่างเอามาจากไหนเอามาจากนี้นะคะรางวัลที่หนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละท่านผู้ชมงวดอ่าวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก บวกง่ายก็สูตรนั่นท่านผู้ชม สูตรนี้ง่ายๆเอง อ่า ท่านผู้ชมเห็นบ่หกบวกหกหลักหน่วยกับหลักร้อยบวกกันนะคะ หลักหน่วยกับหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง ข้างบน เอาบวกกัน บัตรที่นี่แอดมินก็ยกลงมาบวกให้เห็น อ่าแบบเข้าใจเลยท่านผู้ชม หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะคะ อ่าเอาเลขท้ายนะคะ เลขหนึ่งเนี่ยแอดมินตัดออกนะท่านผู้ชม หกบวกหกเท่ากับสิบสองเราได้เลขเด่นคือสองนะคะ สูตรนี้จะ เพิ่มแต้มลดแต้มง่ายๆนะคะ แอดมินก็ยกลงมาให้เห็นชัดๆเลยท่านผู้ชมหกบวกหกได้สิบสองเราก็เอาสองตัวเด่น ได้สองเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสามลบหนึ่งแต้มก็ได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มาจากนี้นะคะ นี่ท่านผู้ชม รางวัลที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาเราก็เอามาบวกกัน เอาแคปหน้าจอแล้วก็ไปบวกเบิ้งท่านผู้ชมเอาบ่ต้องย้อนหลังหลายเด้อค่ะเด้อเพราะว่า แนวทางสูตร บางสูตรมันก็เป็นเพียงสูตรระยะสั้นเด้อท่านผู้ชม ช่วงนี้เข้าดีสี่งวดติด ถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้าแอดมินขอภาวนาเด้อสาธุปูญางวดนี้ขอให้แอดมินพาพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้ปลดหนี้เด้อค่ะเด้องวดนี้มันชนกันอีหลีท่านผู้ชม มันชนกันต่อไปนี้จะเป็น อ่า ชุดเลขตัดเด้อท่านผู้ชม ชุดเลขตัดสองคู่เท่านั้น แอดมินก็อยากให้เป็นไปตามแนวทางนี่แหละท่านผู้ชม อ่าแอดมินก็อยากถือคือกันเด้อค่ะเด้อแอดมินก็อยากถือคือกันแล้วก็แอดมินบ่รู้ว่า เลขสิออกตัวใดคือกันเด้อค่ะเด้อแอดมินสิมาสรุปให้เลยท่านผู้ชม ไม่ต้องรอนานนะคะสามสูตรนี้เอามาชนกัน ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกไปเลย อ่าเลขสามสูตรนี่ชนกันท่านผู้ชม สูตรที่เอามาชนนี่เป็นสูตรระยะสั้นเด้อท่านผู้ชม แอดมินสิบ่บอกสูตร แต่ว่าแอดมินเขียนสูตรมาบอกอยู่ แอดมินจะไม่บอกสูตรนะคะ แอดมิน เอาสูตรมาให้ดูหากท่านใดที่เพิ่น ชอบคำนวณหวย เพิ่นเบิงเพิ่นสิรู้เลยท่านผู้ชมว่าสูตรนี้ทำยังไง เพราะว่ามันเป็นสูตรระยะสั้นเด้อท่านผู้ชม สูตรที่เอามาชนแต่ว่ารู้สึกว่า มันชนกันได้ท่านผู้ชม มันมาชนกันกับเลขตารางเนี่ยท่านผู้ชม มันมาชนกันกับหลักสิบหลักหน่วยล่างเนี่ย มันชนกัน ถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สี่นะคะ ถ้า สูตรนี้เขาก็จะเป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะเนาะแต่เลขชนกันเนี่ยเลขสองคู่มันเป็นสูตรระยะสั้นมากๆเลยนะคะวันนี้แอดมินขอภาวนาขอให้ปู่ให้ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้เขาเลขในตารางของแอดมินท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินเฮ็ดได้ ได้ตรงอีหลีท่านผู้ชมได้ตรงคักอีหลี อันนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชมแอดมินย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเลขบ่ออกมาอย่ามาว่าให้กันเด้อค่ะเด้อแอดมินว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นมักกะจัดขัดกะผ่านบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมนี่ก็คืออ่าชุดที่แอดมินจิตัดให้ต่อไปนี้เนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแอดมินว่างเลขรัฐบาลไทยละกันลาวฮานอยฮานอยปังมากอยู่นะคะแต่ว่าเลขหลายท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยก็อย่าลืมไปเบิงแอดมินเจาะเลขฮานอยเลขเด่นสองตัวแม่นมากๆเลยนะคะ ฮานอยเขาเสมอเด้อท่านผู้ชมก็มีหลุดบ้างแต่นานๆถึงจะหลุดนะคะ เอาสิเบิงอันใดก่อนท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้แอดมินหน่อยเอาเลขไปเสี่ยงท่านผู้ชม แอดมินเจาะผิดใจผู้ใดอย่าว่าเด้อค่ะเด้ออย่าว่าแอดมินเพราะว่าแอดมินได้เฮ็ดสูตรออกมามันได้แบบนี้ท่านใดที่ชอบเจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสามเนี่ย อีหยังก็สร้างในตารางนี่เก้าคู่ ก็อยากให้เอาเบิดทุกคู่ละท่านผู้ชมเพราะว่าเลขไม่ต้องกลับไหมท่านผู้ชม ถ้าถึงมันก็ได้กำไรอยู่เด้ท่านผู้ชมมันได้กำไรแน่นอนถ้าเราถูกแต่ต่อไปนี้แอดมินสิเน้นย้ำให้ สองคู่ ตรงๆให้ฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม สองคู่ตรงๆเท่านั้นแอดมินหน่อยเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงท่านผู้ชม เก้าหนึ่งเนี่ย ไปเสี่ยง เสี่ยงเมื่อคืนนี่แหละท่านผู้ชมฝันมาจังไรติ จักสิแมนบ่แมนเด้อท่านผู้ชมแอดมินก็บ่รู้คือกันเด้ออันนี้ก็คือเอาเลขไปเสี่ยง ฝันว่าได้ไปเย็บผ้าแหมท่านผู้ชมฝันว่าได้เย็บผ้า ปกติแอดมินหน่อยก็เย็บผ้าอยู่แล้วเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าในความฝันน่ะฝันได้เอาผ้ามาเย็บแหม แอดมินอธิษฐานว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม ถ้าเลข ตัวนี้สิออกตัวที่แอดมินหน่อยไปเสี่ยงนี่ก็คือเก้าหนึ่ง ลูกขอให้ฝันได้สิ่งของ หนูหน่อยว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม หนูหน่อยเลยเอาเลขไปเสี่ยงฝันว่าได้เย็บผ้าเขาเอาผ้ามาให้เย็บมันก็ได้สิ่งของอยู่เดะแต่ว่ามันคือได้เย็บผ้าแอดมินก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อฝันส่ำนี้ล่ะท่านผู้ชมฝันบ่ยาว เนี่ยท่านผู้ชมตัวตัดสิเอาปากกาสีน้ำเงินตัดให้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขียนเป็นสีแดงลงแล้วเด้อท่านผู้ชม ตัวตัดผิดใจท่านใดอย่าว่าแอดมินเด้อค่ะเด้อแอดมินจะตัดให้เน้นๆถือกกะถือกบ่ถือกก็คือบ่ถือกท่านผู้ชม แต่ว่ากะกันไว้นำถ้าแนวทางมาในตารางเฮานี่มันก็ต้องมีโตหนึ่งละท่านผู้ชมที่เข้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเน้นๆไปเลยคนงบน้อยนะคะ คนงบหน่อยเด้อท่านผู้ชมถึกใจท่านใดบ่สองคู่นี้เน้นหนักๆเด้อค่ะเด้อเน้นหนักๆนอกนั้นก็คือกันไว้ด้วยนะคะบ่แม่นว่าตัดทิ้งเด้อท่านผู้ชมไม่ตัดทิ้งนะคะ กันไว้ด้วย ไม่สนเลขดับเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิว่าดับหยังก็สร้างแอดมินมั่นใจอ่าถือกก็ถือกบ่ถือกก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือว่ามันชนกันเนี่ยท่านผู้ชมมาเบิ่งสูตรดูสูตรก่อนเนี่ยท่านผู้ชมสูตรนี้แอดมินเอามาตัด มีสูตรให้เห็นนะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่อันนี้ก็คือแค่ว่าอ่าคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะคะคำนวณคำนวณย้อนหลังเข้าสามงวดซ้อน งวดนี้ถ้าเข้าจะเป็นงวดที่สี่ได้เลขสองคู่เท่านั้นเก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งไม่ต้องกลับหากท่านใดที่ย่านตับแตกกลับไว้นำเด้อค่ะเด้อกลับไว้ด้วยก็ดีเด้อท่านผู้ชมกลับไว้ด้วยกันตับแตกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางเทื่อมันบ่มาคือเฮาว่าเด้อท่านผู้ชมเฮาว่าเป็นหลักสิบมันก็บ่เป็นหลักสิบนำเฮาเด้อท่านผู้ชมบางเทื่อมันก็มาหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะไปกลับไว้นำกลับเบาๆเน้นหนักๆคือเก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งนะคะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อท่านผู้ชมสาธุขอให้เป็นคือคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะคืองวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเอ้าให้ด้วยใจไม่มีกักเด้อท่านผู้ชมอ่าแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือสูตรท่านผู้ชมอันนี้ก็คือสูตรท่านใดที่ทำสูตรเป็นเพิ่นสิรู้แอดมินไม่บอกสูตรนะคะสูตรนี้ให้ดูแล้วไปทำเองไปแกะเอาเองเด้อค่ะเด้อสูตรนี้มันเป็นสูตรระยะสั้นท่านผู้ชมเป็นหยังคือว่าสูตรระยะสั้นสูตรทุกสูตรมันเป็นสูตรระยะสั้นได้โดยเฉพาะที่จับได้สองคู่เนี่ยท่านผู้ชมอ่าเนี่ยจับได้แค่สองคู่มันจะเป็นสูตรระยะสั้นส่วนมากสามงวดงวดที่สี่มันก็ไม่เข้าแล้วนะคะเนาะแต่ว่างวดนี้แอดมินไปยังขอภาวนาเพราะว่าเลขมันชนกันได้ท่านผู้ชมขอภาวนาให้เข้าเป็นงวดที่สี่เถอะเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมอันนี้ก็คือสรุปเป็นบทสรุปเลขล่างแล้วเนาะค่ะเนาะไม่ต้องไปหาไหนแล้วอ่าหากท่านใดที่มักจัดเลยเด้อค่ะเด้อไม่ต้องไปหาไหนแล้วถ้าเลข สูตรเราเดินต่อมันอยู่ในนี้ล่ะท่านผู้ชม แค่เราไปตัดเอา แอดมินว่าบอลหลายท่านผู้ชมเก้าคู่ตรงๆนี้ไม่เยอะนะคะ ล่างเท่านั้น เอาเบาๆหลายแล้วท่านผู้ชม คลิปยาวแล้ว สั่งกาแฟยาสีฟันสบู่นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณอีพ่ออีแม่พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ร่ำให้รวยโชคหมานไปนำกันเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ